ทำไมหนังวัยรุ่นเรื่อง Anora ถึงได้ชิงรางวัลออสการ์มากถึง 6 รางวัล หนังเล่าถึงชีวิตรักของ Anora สาวอะโกโก้ที่ตกหลุมรักและแต่งงานกับลูกชายเศรษฐีรัสเซีย เธอใช้ชีวิตแบบอู้ฟู่อยู่ช่วงหนึ่งเลย แต่ว่าครอบครัวผู้ชายเนี่ยไม่พอใจสถานะของเธอ การแต่งงานมันปุบปับมากอะไรอย่างงี้ ก็เลยพยายามให้หย่าแล้วก็พาตัวลูกชายกลับบ้าน ความด้วยผู้ชายยังเด็กเนี่ยก็เลยแบบว่าหนีจากการจับกุมทำให้ Anora แล้วก็แก๊งของทางที่บ้านเนี่ยก็ต้องแบบตามจับจนเกิดเป็นแบบโรดทริปแบบแปลกๆ มีมิตรภาพแปลกๆเกิดขึ้นทำให้เธอได้เรียนรู้การมีชีวิตอยู่ แล้วก็แบบว่ามองโลกได้กว้างขึ้น จริงๆแล้วจากที่หนังมันพยายามเล่ามาแบบ intense มากๆ อย่างไม่หยุดหย่อน แล้วก็หลอกล่อคนดูด้วยภาพสีแสงสวยงาม พร้อมกับเพลงประกอบที่แบบฟังเพลินๆ เหมือนหนัง coming of age ใช่ไหมพอตอนจบเนี่ยมันทำให้ตัวละครอะแตกสลายแบบแล้วทำให้เราก็รู้สึกแตกสลายไปด้วยแบบอยู่ดีๆ ก็พังทุกอย่างเหมือนทุกอย่างที่อัดแน่น intense มากๆ ก็พังทลายลง เราก็เลยทำให้คนดูอินไปด้วย จากตรงนั้น แล้วคุณล่ะ คิดยังไง ถ้าเกิดไปดูแล้ว อยากรู้ว่าตอนจบคุณคิดยังไงกับมัน